นักสู้เมืองร้อยเอ็ดขอประเด็จศึกเซียนเฒ่านะครับวันนี้นะครับ กระดานที่หนึ่งแล้วครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง นะครับผลจะเป็นอย่างไรนะต้องพิสูจน์ดูนะครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ด ซุ่มดู เกมของเซียนเฒ่ามานานนะครับศึกษาวิทยายุทธวิธีการ ก็ พอเห็นแล้วครับจุดอ่อนจุดแข็งของเซียนเฒ่าตรงไหนนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้เป็นอย่างไรนะครับ รูปแบบในการเดินของเซียนเฒ่าก็ หลายๆท่านที่ เข้ามา ในเกมหมากฮอส AI ขั้นเทพนะครับท่านก็คงจะทราบดีว่าเซียนเฒ่าเป็นใคร แข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ ไม่ระมัดระวังแพ้หลับคาบนะครับ กระดานนี้เป็นกระดาน ที่หนึ่งนะครับ เรามาดูว่าฝีมือของนักสู้เมืองร้อยเอ็ดเมืองเจ็ดย่านน้ำ เป็นอย่างไรนะครับ อ้าว นะครับ เซียนเฒ่านะจัดการ เปิดพื้นที่เลยนะครับ อ้าว แย่แล้วเซียนเฒ่าคราวนี้นะครับ เซียนเฒ่าต้องเข้าสู่เส้นทาง ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วนะครับ ก็ต้องเข้ากินถ้าไม่เข้ากินก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เข้ากิน เข้ากินนะครับแต่โดนปราบฮอตนะครับ ฮอตโดน เรียกว่าโดนงาบเรียบร้อยแล้วฮอตของเซียนเฒ่า อ้าวเนี่ย แลกไปยิ่งแลกยิ่ง หมากล่อยหลอลงไปเท่าไหร่ยิ่งไม่มี เส้นทางที่จะต่อกรได้นะครับ เซียนเฒ่าต้องเข้ามุม นะครับเหลืออีก3ตัวนี้จะ แก้ไขยังไงนะครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดก็ นะครับ ก็คงจะ สกัดเส้นทาง นะสกัดเส้นทางของ เซียนเฒ่าแล้วนะครับ โอ้ ถือว่าเซียนเฒ่านี้แย่แล้วช่วงนี้นะครับ ถึงขั้นแพ้ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ เส้นกลางนี้ก็เป็นเส้นที่ ผ่านยากอยู่แล้ว หนุ่มร้อยเอ็ดก็เล่นสบายๆแล้วคราวนี้นะครับ ไปอยู่จุดไหนก็ได้กินทั้งนั้นแหละครับ น่ะ กินฟรีง่ายๆนะเซียนเฒ่าจะไปไหนคราวนี้ ให้กินฟรีไปนะครับเซียนเฒ่า แต่ว่าหมากยังเสมอกันอยู่นะครับ แต่ว่าฮอตของ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนี่สิครับที่ เซียนเฒ่าให้กินนะครับ เพื่อจะได้เข้าฮอต แต่การเข้าฮอตมันก็หมากน้อยกว่านะครับ สุดท้ายปลายทางก็คงจะ ลำบากนะครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดก็คงจะไม่ปล่อยให้เซียนเฒ่า ได้เดินไปอะไรมากนักนะครับ เซียนเฒ่ายังมีฤทธิ์อยู่นะครับก็จะเข้าออส จะเข้าฮอตเป็นตัวที่สอง แต่ว่าหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดก็ จะเข้าฮอต2ตัวเหมือนกันนะครับ เข้าฮอตเป็นตัวที่2แล้วนะครับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ด เซียนเฒ่าก็เข้าฮอต นะครับ2ตัวเหมือนกันนะครับมีฮอตฝ่ายละ2ตัวแต่ว่ามีหมาก ของหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดมีหมากหลงเหลืออยู่นะครับ ครับคราวนี้ก็คงจะจัดการฮอต จัดการแล้วครับจัดการฮอตของเซียนเฒ่านะครับเซียนเฒ่าก็เหลือฮอตตัวเดียว อย่างนี้แพ้แล้วครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดขึ้นนำ 1-0 ครับ กระดานที่2นะครับโอ้กระดานที่1นั้น หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับผิดคาดนะครับ ผิดคาดหรือว่าเกินคาด ที่สามารถเอาชนะ เซียนเฒ่าได้ ดูแล้วไม่ยากนักนะครับ หรือเซียนเฒ่าออมมือไม่ได้ออมนะครับ ตามเกมที่วางไว้ครับ รูปเกมที่วางไว้อย่างไงก็อย่างนั้นนะครับ กระดาน หรือว่า หมากฮอตออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา แวะมาเข้ามาชมนะครับให้กำลังใจ มหาเก้าเล่าเรื่องนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เล่นฮอตเป็น ส่วนใหญ่นะครับ นานๆทีจะมี สารคดีหรือมีข่าวสารอะไรอื่นมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อ้าวคราวนี้ เซียนเฒ่าคงจะจัดการบ้างนะคราวนี้นะครับ เซียนเฒ่ารัดกุมมาก เซียนเฒ่า กระดานนี้เซียนเฒ่าคงเอาคืนแน่นอนนะครับดูท่าทาง ไม่รู้จะไปไหนโดนกินฟรีแล้วนะหนุ่ม เมืองร้อยเอ็ดนะครับโดนกินฟรีแล้วครับ โดนกินฟรี ดูจะเสียศูนย์แล้วนะครับ ไม่รู้ไปยังไงนะครับที่เหลืออยู่ โดนสกัดไว้แล้วนะครับ ไปข้างหน้าโดนสกัดอีกนะครับ โดนให้กินแลกกินฟรี เสียของแล้วครับ เสียของแล้วก็ กระดานนี้น่าจะ เซียนเฒ่าตามตีเสมอแน่นอน กินฟรีแต่ว่าเซียนเฒ่านะจะเข้าฮอตแล้วก็ยังมีหมากที่มากกว่า คงยากนักที่ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดจะเอาชนะได้ ถือเสมอก็ยังไม่ได้นะ ครับแย่แล้วนะครับ แย่แล้วทั้งสองตัวนะครับจะทำไง ฮอตต้องหนีแล้วให้เขากินฟรี ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเกมในแต่ละนัดแต่ละครั้ง นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ กระดานที่2นี้ เป็นเซียนเฒ่าตามตีเสมอครับ 1-1 ครับ มาสู่กระดานที่3กระดานสุดท้ายนะครับสำหรับแมตช์นี้ ดูรูปเกมที่เดินช้าๆก็เลยเล่น หลายกระดานมาได้นะครับ3กระดานก็พอเหมาะนะครับในเวลาประมาณ12นาทีครับ เดี๋ยวนานไปพี่น้องแฟนคลับก็จะ ชมไม่จบนะครับ อย่าพากันเลื่อนหนีไปทางอื่นหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้าไปชมนะครับมาถึงช่วงนี้กระดานที่3นะกระดานสุดท้าย ของเกมต่อสู้ นะครับ หรือว่า จะ ต่อสู้จะชนะเซียนเฒ่าได้ไหมนักสู้เมืองร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าหนุ่มเมืองร้อยเอ็ด กระดานนี้ก็ ดูหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดเป็นฝ่ายได้เปรียบอยู่นิดหนึ่งนะดูรูปเกมนะครับ ดูเซียนเฒ่าจะมาในรูปไหนนะครับ เซียนเฒ่าจะเปิดไหมเปิดให้กินนะครับ ก็เปิดให้กินแล้ว ถ้าเซียนเฒ่ามาตา15นี่เซียนเฒ่าแย่แล้วอ้าวมาจริงๆนะฮะนี่เซียนเฒ่าแย่แล้ว ถือว่าเซียนเฒ่าแย่แล้วครับเริ่มแย่ จะแก้ไขได้ไงไหม นะครับ หนุ่มเมืองเกินหรือหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นักสู้เมืองร้อยเอ็ดก็จะเข้าฮอต รอ ฆ่าฮอต เซียนเฒ่านะครับ เซียนเฒ่าจำเป็นจะต้องเข้าฮอตนะครับ จำเป็นนะไม่เข้าก็ไม่ได้เข้ากินแต่สุดท้ายก็โดนฆ่าฮอต ครับ หมากที่หลงเหลืออยู่นั้นไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอย่าง อยู่คนละจุดนะครับที่จะมาช่วยเหลือกันนั้นค่อนข้างจะยาก ตัวนี้ก็ถูกไล่เข้ามุม ก็ต้องเข้านะครับ คงไม่ให้กินฟรี เข้ามุมไปแล้ว ที่หลงเหลืออยู่นั้นก็ แทบจะทำอะไรกันไม่ได้นะช่วยดูแลกันไม่ได้นะครับ ไล่อีกตัวนะฮะไล่อีกตัว ไล่สุดท้ายก็โดนกินแล้วครับเพราะว่าไม่มีที่ไป ไม่มีที่ไปแล้วนะครับก็โดน ขยับมาให้กิน ขยับมาให้กินแล้วครับ เหลืออีก2ตัวทำอะไรได้ไหม2ตัวนะครับผ่านเส้นทางตรงกลางนี้ไม่ได้หรอกครับเลย คราวนี้เซียนเฒ่าน่าจะ เพียงพล้ำ พ่ายแพ้บุดหวิดนะฮะกับ นักสู้เมืองเกินนักสู้เมืองร้อยเอ็ดนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในแมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์พิเศษนะครับที่พบกับระดับปรมาจารย์ระดับเซียน AI ขั้นเทพนะครับเซียนหัวแถวแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นัดนี้หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดขอชนะไว้ก่อนนะครับ เล่นกัน3กระดานนี้ครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดชนะ 2-1 ครับ